สำหรับรุ่น Q1 Smart นะครับ วิธีการชาร์จแบตนะครับ อย่างแรกนะครับสับคัทเอาท์ขึ้นนะครับ ต่อไปครับผม ครับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ เสียบกับไฟบ้าน นะครับ นี่นะครับไฟจะขึ้น นะครับ ให้เราเสียบกับตัวรถ ครับเมื่อเสียบเสร็จแล้วนะครับ วิธีเช็คอะแดปเตอร์ทำงานนะครับ ไฟจะขึ้นตรงนี้นะครับ พัดลม นี่ได้ยินเสียงไหม นะครับ มันจะขึ้นได้ยินเสียงพัดลมด้วย นะครับ อันนี้นะครับเวลาอะแดปเตอร์ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ไฟจะขึ้นค้างแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครบถึง 100ครับเวลาถอดนะครับ ให้ถอดจากไฟบ้านนะครับปลั๊กไฟบ้าน ครับผมแล้วก็ถอดที่ตัวรถ ครับ เรียบร้อย ครับแล้วเก็บใต้เบาะ